और ईहा खरब्याओ तखु सुनांदा सेंग चोखस मेंग सिंगाबो तंगदै मा योनो कुसो हद्दवान खौ मेटा खुवाबो सिंथामुनजुम अनले टेमआव मा तिने थम महामुनि थमा हेंग बेंगके मबवान लर्न 10 लोंग 8 खम 24 वान गाउ लर्न 22 साउ नै दिखाव तंगलि दिनाय हाले खौ बेन नै बन्नसा बजेओ हटु सेगाम दिखाव สาธุสาธุสาธุติธรรมเมืองแก่นปีธรรม25 64บาเหลินช1วิตภายเมืองขอธรรมเมตตาจะบอกสินธรรมมุนจุมอย่างน้าสังวราย้อนเมตตาถึงลูกสู้วาลิงพระหลงยจองคำเสียงเฮิงอีกดังลูกสิตะเวดังเสียงให้หูป่องใส่ไว้กูก็คิงกลดันอเขาจะบอวุ้นจุม มีดังกัดเยนตัวเจออยู่ลีสุงหวนันเหตุการณ์ราเาวนาโกลีมาไเด,เด,เดวววา้ดด้วันหลายนนรา่าลีนมมกดีหลายเปิงหลายเมียวนมิมกหันผีเขามาเอาตรากรัดเยนตี่ทำนำไเด,เดย้ยาวผีเขามาไปบาลุมลาตี่ทำนำไดย้ยาวเขาจะภาวนาเมตตาสวัสดงหลายเขามาอยู่เ้าจอมเขานำเดยียาวมีนกหนูเห็นเทิน ไเทินงูกมาหามาอยู่จอมเสือไพวันเสือจุมมานอนไปทำลิงโกมาอยู่จอมนำเดียวกาลํานกดั้งหลายมานอนนทําทก็มีนกกาเจนกบูจองมาอยู่กินจอมเฮาหลโดเขาจามีจะักเอลูกเขาเหมือนลูกหลานเลี้ยงเขานําดังกินเขามีเจอเม่ตาเนสดวดตั้งหลายเลยเพ่งเพียงเปี้ยงเปี้ยงกัน ตั้งเสงนั่นเหยาลยภาวนากี้ยงจอมในมหาสติปราณ45มีสติตุยดองจอมโตเจยงนามเป็นลูกอนิจจาทุกขอนัตต a เหตุการณ์กุมียวมีสติฮู้โตอยู่ตาสิเลภาวนาโดยติลมถ่วยเจเข้าออกอานาปานสติในลีเตยอตก็เมาเจก็มาตก็กระเดนเจก็กระเด็นเตยอ มีนิกบานเป็นอายงและคณิการนิกบานหนึ่งเกียบหนึ่งกรําหันเนตูขันฐานในลีเมอดีจันเดียวเป็นทัดลินน้ําลมภัยมากุ่มกองกันเป็นตัวอาสุภาโตตูโตนาโตมักเข้าโตเป่าโตรีบโตพังโตมีกาขันสังลานาโตยุกนําขันฐานในเป็นอนเป่าลิบพังห้ามหลายกินเข้าอยู่เป้าทาวันตาย อยู่หลายเปดทาวันคอยกว่ายเยาว์นอวันเคยอ้ำสุดสิงกว่าจำมานำมรณะคนตายวันเยายยํำอ่ำป่นกว่าหลายหลายจำวันตายเข้ามาดีดีเยาว์นอกบในเขาหาเจ้าขาดตั้งหลายอย่าบีอยู่หลายหลายเมีดังอัปมาดาอ่ำลืมหางลืมดูอยู่ดาเธามีน้ำเจรียมยำคอทำความส่วนหมุนคำพระเป็นเจ้าลีลีงามงามเม,มีดังลุงลาขัดเจริษเรียง ให้สั่งการดีมีกุศโิไว้นำนำให้ปองรันกันตจนเจ้าตันเจยวทับสั่งปรมีกว่าลองตาหน้าศีลผาภาหลองเจียงกัมตราสมุทาวิปัสนามหาสิริบันชีบากายเวรนาจิกดาธรรมะดังสิงเขาอันกันหาดังนิบันกันเย็นฮาไลเข้าปองจ้ยงเลี้ยงจะไว้ลีลี่งามงามเมื่อเข้าไปดันได้ใน เมื่อเขามีลมถวยใจเขาออกอยู่ในทาสีบ้าไปดันเตียงใหญกันในด้านอนเฮาอ่อนเหตดกันพุทธศาสนากัมเทียมใจกันยุคยงห้องสูงสบป,ปีย่งเข้าหึงถึงกว่าห้าแห่งบีเมืองเฮาอ้อนกันเหตดกันพุทธศาสนาเหอใจกัมเแถมนภาษาเจ้อาาจ,จัดวันเมืองวนทั้งหลายกูภาษาเฮามิเจะเมตตากรุณาพิงพิงเบียงเบียงกันสิงสิง ให้ขึ้นยอดมือสูงหลีกว่ากูเมียวการโลกาการธรรมะให้เิ็มทวนมุ่นใจเผือมันให้เลยลองหลีมีมังรายอยู่กูข่อยามให้เ่้มสาก,กดเดียนใน,นเมืองโกนเมืองผีถึงหลีเมืองนิบพานเนียลีลงหงหังสร้างรา,างจึนสายาให้มือหนังความสุดรองพัฒนาสกรรมเลยตานองนิพพานนัสนซาปเจียวโหดู สาธุสาธุสาธุมนยมโน,โโมโนองันว่าวันเขายามสุดเสียงกว่ามันไวน้หนาป้อด่านสายนําสิ่ไหลกว่านั้นเยา้าอําบอหึงสังติเต็มสองบีเยาตีออกว่าเทงเย้าติเต็มสามบีอําบอหึงน้ําสังเขาเจ้ายังไปดันไลเหตุการสังน,นําไลพอนาอาตรากระเดียนเจอไลลือเฮอตัวใจหลีงามเดียว สําไรเรียมธรรมาตราเลายส e ิบเอสิบสองบาทไกวเรียมทางสร้างทูพราหลู่ไว้พองเลยสังขยังเนตรตราเจียนชาตาเดีใจเทียมปันกวนดังหลสะดอดดังหลายเนรโลกาในเฮปบอคูหันถึงเนตรเสจานั่นเฮามีลองกัดเย็นเจอเผ่อมันเฮาหอดีอมนาฐานในบันนั่นย่นาโนเขาจะมีเจออาณามีดังอาณาเดียดวาว่า,วา อันลูกลานตกาสะถาลุกซีตะเป้กุติติกวนกุเบิงอันในมีน้ำใจหลีมีจิรนาหลีไหลมาลูตานกัมเทมบันอันเบนเขานำตางกินมักไม้หูมันกวยออยย่าหยาภาษาการปัจเจสีเบิงมาลูตานกัมเทมปะมิจอมฮาวชาวตังเซ็งเลยยอนเอากุงเคจูตางเตเดวะวามีตางขอบใจเตเดวะวา เขาจะมีสังตบแดนเกจูมีธรรมะตรากะเยว์ย้อนส่งเมตตาบันตระกาลูกหลานาดังเสียงเขาไม่ดูใจกัดเย็นช่มสาเขาอยู่ลีกินหวานฮิุการณขึ้นยอดเมือสูงเขากระเด็นเมืองโกนเมืองผีเมืองสางถึงลีนิกบันนั่นสกัมดานโอเขามีอายุกวนน่น่าสุขาปราชญ์ปฏิภาณนาเนกบันสกรมดานอ ຍ ონ ເມຕາລຸກສູວາລິງຕັ້ງລຸກສີຕະເບຕັ້ງເຊິງໃຫ້ບ່ອງໄຈລົງອັນກໍສ້າງທັດຍອງກຸດີຕີອັນຫົາຈໍບໍອຸນຈຸມເລ້ວອັນກັນເຮສາງໄວ້ນັ້ນໃຫ້ບ່ອງໄຈກັນກູກໍຕິເລເຮສາງກວ່າຈົ່ມນັງຄໍຈີຊັງຫັນທຶງຫົາຈໍບໍອຸນຈຸມດັ່ງເຊິ່ງແລະຍໍ1ລົງອັນສ້າງຂໍຫຼົງ8ນາສຸງເຈທາບຕີນາທຳເມືອງເກດນັ້ນເຮຮຽດບະລັງຄາປັງເອົາເຈົ້າພຣະຂຶ້ນໄວ້ອອນດາງກ່າວສູ ตัง้งใหญ่เจ้าพระหนึ่ง,งสู่หลายสองศอกซ้ำตีย่องนอนเขาเจ้าเฮ็ดไหวปั่นลีลีหนึ่งลุกอีกดังตีนอนสังขาเฮ็ดไหวเจ็ดลุกเฮ็ดเสือพาไวดด้กัางุดไหวลีลีตาสังขาเเียเจ้าตนเกี่ยน่นซ้ำตีทับสองนั่นเฮ็ดะปลังพระใยญ่าดันดนอันกึ่งเรียบปั้งเจ้าพระไหวสู่หนึ่งเอาเป็นตีภาวนานังตราถมตราซ้ำตีหอหลงเจ็ดทับนั่น ພາເຮັດຫມອກບ້ານໃຈເອົາລຽກເຜີງອະລູແມ່ນେມສາກູທາດເອົາຊຽງນັ້ນຍີພາຮິເລກມາເຮັດປັນດັງເສຍຍໍໃຫ້ກວ່າສືມາຂິງຕົງມາຫ້ອຍພຽງຮອບກູທາໃຫ້ກວ່າສືມາຂິງຕົງຈາກກໍດິແກງມານັ້ນເສງມັນຫີດົາອັນເບນຂາບອງຫໍສມັນ່ຽວດັງເສງໃຫຈຽນາວ່າດເຮັດນໍາືຕລີຕີຈະມຽບລີງາມນັ້ນ เธาขึงบองเฮ็ดสั่งกว่าร้อยร้อยป้อหอถึงวันเกิดเขาจะบอเฮาเฮ็ดบ้อยลงอยากน้ำหอเจี๊ยบเฮาถ่มดิกถ่มทำเวสันราลิกจ่าเจ้าพระสิธิธาดีกหลายหมู่เฮาหลู่ด้านจอมหอลมหออุปคกต้นโคหลู่กูเมียวเมียวเฮาหลู่ด้านสังกันพาห่มสังหาเจีย้ดัง,สงเสียงกูสากูบาเฮาเฮ็ดย่องไตเมื่อก่อนหลู่ด้านจอมหนึ่งหลังย่องไม่โบก ไม่สร้างสารพาลายเสริมสื่อพักเฮ็ดเจ้าพระอินสรหนึ่งสู่ตั้งอย่าเปีดศอกหสู่ปิยองเมืองเกีเก่านั่นเฮ็ดยองสอนดีสทาบเห้องเฮาอ,อันกันเทศสางกว่ารอยรอยสอันหลังข้างยองลงเมืองเกีเฮาเป็นมุงเรียกลายเหมือสีเหลืองคำอันนําเป็นีมิงีหอนันเฮาจอยกันเอาเจเฮ็ดสางกว่าอยอยติตั้งเข้ามาหาทําลงในใน เพา่ออ่อนการฝูกนโดนไหม้ต na ันเปียต e ันหมอกไม่กั้มก่อต้องตันไม่หุงไม่ให้ไม่หนีมีตันหมอกกุเมิวเมิวเฮฮสสวนหมอกอุ่เย็นกุ้มิวเมิวหมากไม่กุ้มิวเมิวอ่อนการฝูกไห้น้ำนำสวนกล้วยสวนอ้อยมิวเหลือหนึ่งเหงหมากส้มหมากหวานฝูกไห้จอมกันผังน้ำสิมตั้งเสียงย้อนเมตตากันในเยาวน้อ සාසාතු